อร่อยยกนิ้วกับนิกเล่งหงวันนี้ครับ พามาร้านนี้เลยฮะ อยู่แถวแถว BTS ช่องนนทรีหรือว่าถนนนาราธิวาสราชนครินทร์นั่นเองนะฮะ นั่นก็คือร้านน้ำเต้าหู้หย่งเหอนั่นเองนะครับผมเป็นอาหารสไตล์จีนไต้หวันนั่นเอง ร้านนี้เนี่ยเปิดมากว่า 23 ปีแล้วท่านผู้ชม เปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มเลย แล้วก็เมนูไต้หวันที่นี่เขาทำเองอีกด้วยนะ เป็นเรียกได้ว่าแบบ homemade เป็น original แบบสูตรของเขาเลย วันนี้เนี่ยเมนูที่เราจะได้มาทานกันเริ่มต้นที่เมนูแรกก็คือเมนูน้ำซุปเสี่ยวหลงเปานั่นเองนะ ในนี้เนี่ยสามารถเลือกได้นะ มันมีถึง 3 รสชาติด้วยกัน มีทั้งหมูปู หรือว่าไข่ปูก็ได้นะครับผม อย่างแรกที่กัดเข้าไปคือชมเลยว่าน้ำซุปคือดีเวอร์ พอเรากัดเข้าไปเจอตัวหมู เจอตัวแป้ง มันจะลงตัวมาก โคตรดี ต่อที่เมนูต่อไปครับ นั่นก็คือขนมเปี๊ยะสอดไส้เนื้อนั่นเองนะฮะ นี่ฮะ อย่างแรกก็คือแป้งที่เขาทำการทอดกรอบมาได้กรอบมากๆเลยนะ และส่วนด้านในเนี่ยพอเราเคี้ยวไปเรื่อยๆเนี่ยเราเจอตัวเนื้อที่มีความนุ่มละมุน แล้วมีรสชาติหมักตามสไตล์ของเขา มาปิดท้ายด้วยวันนี้ฮะเป็นข้าวผัดซอส XO นั่นเองนะคะนี่เลยฮะที่นี่เนี่ยเขาใช้เป็นข้าวหอมมะลินะครับ แล้วก็ซอส XO เนี่ยเขาก็ทำจากหอยเชลล์ญี่ปุ่นสูตรของทางร้านเลย โอ้โหหอม อยากจะบอกว่าขอคารวะเลยนะ ร้านน้ำเต้าหู้หย่งเหอเนี่ยทำข้าวผัดได้ดีมากๆเลย ที่นี่ตอบโจทย์มากครับ ฝากไว้เลยฮะกับข้าวผัดซอส XO ของร้านน้ำเต้าหู้หย่งเหอนั่นเองนะฮะอยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยได้ลองมาทานกันดูนะ ร้านของเขาเนี่ยตั้งอยู่ที่ BTS ช่องนนทรีหรือว่าอยู่บนถนนนาราธิวาสราชนครินทร์นั่นเองนะ เปิดมากว่า 23 ปีแล้ว และที่สำคัญก็คือร้านเขาเปิดทุกวันนะไม่ปิดเลย ตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม แล้ววันนี้นะฮะก็ต้องปิดท้ายมื้ออร่อยด้วยนี่เลยฮะใบชาตราชาตามือนั่นเองท่านผู้ชม ปิดท้ายมื้ออร่อยได้สมบูรณ์แบบสุดๆเลยฮะทานได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะฮะนี่ขออนุญาตวันนี้เลือกเป็น ชาร้อนนะครับ หอมจริงๆนะท่านผู้ชมแล้วก็ทานปิดท้ายมื้ออร่อยได้สมบูรณ์แบบ และยิ่งทานเข้าไปเนี่ยเวลาเราทานเข้าไปปิดท้ายมื้ออร่อยเนี่ยเราจะได้กลิ่นหอมที่มันแบบล้างคอได้ดีมากๆเลยล่ะครับ ฝากไว้ด้วยกับใบชาตราชาตามือนะครับ หาซื้อได้ที่หน้าร้านของเขาเลยนะฮะ120 สาขาทั่วประเทศไทยเลยครับ รวมถึงช่องทางออนไลน์ครับ Shopee Lazada Official ของทาง ชาตามือก็มีเช่นเดียวกันนะฮะ ของแท้ 100%แน่นอน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดชาตามือนะครับผม แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร น้ำขิงเฮียซ้งตีตาย หาซื้อได้ที่ Big C Max Value CJ Express แล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับ และตอนนี้ครับบ้านสมุนไพรของเรานะฮะก็มีผลิตภัณฑ์ขิงผงสำเร็จรูปที่เป็น 100%อีกด้วย ไปหาซื้อได้เลยตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับ ฝากไว้ด้วยกับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ และเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ ว่าผมนิกเล่งหงจะพาคุณผู้ชมไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนกันต่อเจอกันสัปดาห์หน้าครับ